และนี่ก็จะเป็นนุ้งตะขาบที่กำลังพยายามทำร้ายกันดั้มคุง เออมันขับยากมากๆเลย เซนติปีดคุงลุกขึ้นอ้าวลุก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 ขึ้นอ้า <laughs> หลุดออกมาจากตัวซะแล้ว
รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ขอโรบัคเรทดีๆที่นึงครับ
ร้าน MARU SHOP
กดผลและ game pass Blox Fruits กดเพชร All Star Robux มีทั้งแบบกลุ่มและดีพาร์ท rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอี่ยใหญ่
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
โห นั่นมัน Godzilla Shop รับฟาร์ม map Blox Fruits และ map ต่างๆ รับ gift เพชร All Star rate แปด รับ gift ผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ map Blox Fruits rate แปด เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อป ร้านเติม Robux แบบกลุ่ม rate ห้า แบบ ไอ ดี Pass rate สูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนี่เราช่อง Silserker นะว่าอยู่เกม Build a Boat อีกแล้วนั่นเองอู้อู้อู้ spinning <laughs> โอเคก็วันนี้ลีออนเขาได้เอาของดีๆมาให้พี่ดูอีกแล้วนั่นคือกันดั้มยังไงล่ะ นี่เป็น custom กันดั้ม ยู อี ศูนย์ เจ็ด เอ๊ะทำไมเลขเจ็ดมันอย่างนั้นล่ะ <laughs> กันดั้มอาร์กติกรีโว โหกันดั้มคูยูนิคอนเอ็กเซียว้าวสุดเท่เลยก็ถ้ามานั่งตรงนี้แล้วก็ก็จะเห็นแบบ
มาแนวเฟรม
ให้อยู่หลังหัว อ่า อู้นั่งได้ด้วยให้วางเค้กได้หรอ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะให้วางเค้ก พี่ว่ากันดั้มตัวนี้มีความละเอียดสูงมากในการ
บังคับด้วย เอ ดับเบิลยู ดี แน่ๆวางเค้กอย่างนี้
มันวาง มันวางแล้วมันทะลุเก้าอี้ โอ้มันวางยากจังเลย Ready I place the cake inside but it's built
โอ้ยสไลด์ลงไปแล้วแหลกมากเลย
<coughs> โว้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 
ล้ม
มันแรงมากเลยจริงๆกันดั้มตัวนี้พี่ว่ามีความสวยงามตรงนี้เขาเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยแต่มันกำลังจะตีลังกาแล้วมันก็กระตุกสุดๆไปเลย
ขยับขาได้ด้วย
เออเดี๋ยวพี่ลุกก่อนนะอ่า กระโดดแล้ว
บินไปแล้ว
แต่มันแหลกสุดๆก็คือเขาใช้ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะแล้วทำไมมันขึ้นไปเรื่อยๆล่ะดิซิล
บินไปแล้ว
what ว่าอ่าอ่า how to stop floating <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่ลอยกันเรื่อยๆเลยเดี๋ยว
ไม่นะ
ทำไมกันทำไมมันลอยเตรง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  <laughs> ทำไมมันลอยอ่ะ
เตาปฏิกรณ์เริ่มทำงาน
เออแบบเผาบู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 กำลังร้อนเลยข้างหลังอู้ข้างหลังก็สวยดีนะ ดูดิ
เอ็กเอ็กเซียมันจะมีเตาพลังงานแสงอาทิตย์อยู่มันจะเป็นพลังงานพี่
เขาเก็บไว้ตรงตูดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่แต่แต่ถ้าแต่แต่
มันจะเต็มเลย
<laughs>
ถ้าในเรื่องมันจะติดไว้ตรงด้านหลังหรือไม่ก็ข้างแขน
หลัง
แย่ อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่เรารู้รู้กันทั้งทุกตัวเลยเนี่ยจริงๆก็ทำสวยมากเลยนะแล้วก็ไม่มีแบบครับเดี๋ยวนะ
แต่
ดาบดาบติดระเบิดพี่ว่าเขาน่าจะเอาไว้ พี วี พี เลยแหละเลยเอาไว้ติดระเบิดได้น่าสนใจมาก
ใช่
เออเขาก็มีโล่โล่สวยดีนะ
แล้วดาบนี่น่าจะเอามาจากยูนิคอร์นนะพี่
อ๋อ
ไม่รู้ดิ
อย่างนี้นี่เองพี่ชอบในความที่เขาทำข้อต่อมาเลยเหมือนเขาใช้หินบล็อกย้อมสีดำกับสีขาวเห็นปะเออตรงตรงข้อต่อแขนตรงเนี้ยส่วนตรงหัวก็ทำละเอียดดีแล้วก็ยิงปืนได้ด้วยก็มันจะค่อยๆลงไปนะค่อยๆตึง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  <laughs> ให้กด A W กับ A และ spam space โอเคง่ายมากแต่คอมพี่นะจะระเบิดแล้วอ่าลงมาถึงพื้นสักทีอ่ากด W A space bar รัวๆเออมันจะเป็นท่าบิน
โอ้ยแหลกเลย เขาเขาบอกว่าให้กดค้าง
อ๋อ มัน นี่ไงพี่กดค้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นการบินใช่ไหมวีดแต่คอมพี่มันไม่แรงไปด้วยเดี๋ยวมันกระตุกมาก
มี กด W W กับ D แล้วก็ spam spacebar เพื่อไปด้านหลังมันบังคับยากมากระวังด้วย
นี่ไง ใช่
ไปนู่นแล้ว
แย่
ไปสีน้ำเงินนู่นแล้ว
มันยากมาก
ไปสีน้ำเงินนู่นแล้วไหมนะ
อุ้ยกันดั้มขาน่ารักมาก ยืนขาอย่างนี้ได้ไงลูก ดูมีความอ่อนช้อยโอ้ยอ่อนช้อยต้นไม้เสยเขาให้ <laughs> ว้าเฮขาถ้าความสวยอะไรไม่สนใจแล้วตอนนี้เอาตัวรอดก่อน
พี่ซิวตอนนี้พี่กำลังจะบินไปสู่อวกาศ
โอ้ <laughs> กอดต้นไม้ yeah I am hug a tree
ถ้า
เอ่อ
ถ้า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 ไม่มีต้นไม้บอกเลยไปอวกาศแล้ว
A A A เราจะหมุนช้าๆ A and W space เดี๋ยวใช้บอกเป็นนักตัดต้นไม้ yeah farmer กันดั้มใช่เป็นท่า <laughs> ทำไมขายอย่างเงี้ย มันเหมือนท่าหมาฉี่มากเลย ย่า บัลเล่กันดั้ม พี่กำลังจะกลับไปทุกคน ถึงท่ามันจะอยู่แปลกๆเหมือนเวลาหมามันจะฉี่ <laughs> อืม ท่ามันคุ้นๆนะเนี่ยคิ้วกันดั้มแย่คาวาอิกันดั้มคาวาอิเดโอ้โหแหลก
ขาไว้เดซิเน่ ไม่มาพิมพ์มาจริงด้วย
<laughs> Yeah ได้ไรนีออน
ว้าว
<laughs> ว้าว <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบโพสที่น่ารักมากเนี่ยคาวาอี้โพสหูนั่นอะไรอ่ะคนกำลังสร้างอะไรอยู่ตรงนั้นเราจะต้องไปดู
อ๋อ
โอ้โห กระดุมสลายโอ้ต่อไปเป็นรถนะ
โอ พีกด
อืดเออเออเออพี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 
P ค้าง หลุดล้อ
อีกข้างมันไม่มา P P P M spamming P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 
สแปม
เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ
ประเด็นคือมีกล้องด้านหลังด้วย
มันคืออะไร
เฮ้ยมีกล้องด้านหลังฮู้ มีกล้องด้านหลังจริงๆด้วยเฮ้ยเวลาเลี้ยว พี่ชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเลี้ยวอ่ะกล้องโค้งตามด้วยอ่ะ ดูดิ เวลาเลี้ยวแล้วมันสุดเลี้ยว
พวงมาลัยหมุนพวงมาลัยหมุนด้วยพี่
เออเวลาเวลาพี่เลี้ยวกล้องมันหมุนตามด้วยอ่ะ ดูดิ
พวงมาลัยด้วย
เออ pan shot ว้าว มันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคือเวลาแบบพี่กด เอ ดี เลี้ยวเงี้ยเห็นปะ แล้วเวลาพี่เลี้ยวจริงมันก็ โอ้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  โอ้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 
กลไกเด้ง
พี่พี่พี่จะทำยังไงกับสิ่งนี้ ห้าว อ๋อนี่คือกลไกข้างหลังใช่ไหม
ใช่กลไกกล้อง
อ๋อนี่นี่กลไกกล้อง ก็ว่าเดี๋ยวเวลาพี่กด A กับ D มันเหมือนมีแกนเลี้ยวข้างหลังขยับที่แท้คือเขาวางกลไกกล้องไว้ข้างล่างนั่นเอง มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าแน่ๆเห็นปะตอนเขายกขึ้นมา มันเลยมีกล้องที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมเออสมมุติถ้าเรากดกล้องแล้วเราเลี้ยวอ่ะ ไอ้กล้องข้างหลังมันก็ขยับไปด้วยมันก็จะเป็นมุมมุมแพน
และที่ชอบอย่างหนึ่งคือมีกล้องอยู่บนหัวพี่ด้วย
เอ มีด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยนี่มันมุมมองการขับแบบสมจริงนี่นามันเป็นกล้องติดอยู่ที่คนขับดำๆอ่ะเฮ้ยเจ๋งมาก O Q N E อ๋อคือเขาทำเป็นระบบแบบกดค้างพอปล่อยก็จะเป็นการปิดโอ้ flying พับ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 สปอยเลอร์คือข้างหลัง นี่ไงอ๋อเป็นยกสปอยเลอร์ขึ้นตรงนี้ อืมกูดกูดกูดพี่ว่าเป็นระบบที่ดีนะ <laughs> อยู่ใช้บอก aggressive door breaking ย่าปับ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  เนี่ยเนี่ยมันมีวิญญาณไก่อยู่ข้างในนะแบบเป็น chicken spirit in the car แต่พี่ชอบกล้องข้างหลังมากเลยอ่ะโห เนี่ยมันคุ้นๆนะว้าเข้าไปในตัวนะสินะ go in โอเค นะพี่เข้ามาแล้ว วางเค้กสินะโอเค วางเค้กแล้วแล้วเอิมโอ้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 ใครทำหล่นฮ่า นายคุ้นๆไว้ถ้านายเป็นเด็กดื้อแล้วก็ฉันจะเดินแบบไม่มีแอนิเมชันให้ดูยังไงล่ะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ผิดบทนี่คงจะเป็นวันพันแมนสินะโห ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บินไปเลย
นี่มันมีความจริงมากเลยนะนี่ โอ้ ได้เลย เดี๋ยวพี่จะยิงบีมสู้กับเราเอง
อ้าวพี่ไม่รู้แล้วแกเตอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โหดที่สุดใน Undertale เลย
ใช่เหมือนพี่ตามในเรื่องอยู่เขาบอกว่าหล่นลงไปในไฟล์ save ใช่ไหม
ใช่
จริงๆเนื้อเรื่องมันลึกซึ้งมากเลยนะ
เคยน้ำตาไหลกันในเรื่องมาแล้วด้วย
โอ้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 เค้กกระพือ
โอ้เจ้าได้จบแล้วไง Silserker
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โคตรเจ๋ง นี่เป็นครั้งแรกที่พี่เห็นรูปวาดใน Build a Boat โดยที่เขาดัดเส้นเอา พี่จำได้ชื่อว่าวีวีจาก Final Fantasy แต่รู้สึกวีวีมันจะตัวเตี้ยกว่านี้ แบบพี่ว่ามันเจ๋งอย่างหนึ่งเลยคือเขาเอามาวาดรูปเลยอะแบบดัดเป็นเส้นรูปวาด เฮ้ยมันเจ๋งมากเลย อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบลองวาดรูป paint ดีๆนี่คือแบบเป็นแกลเลอรี่วาดรูปได้เลยเนี่ย สวยมาก เห็นปะดูเขาได้เขาดูดัดเป็นเอาแท่งๆมาทำให้แบนแล้วก็แปะไปตามเส้นตรงนี้สวยดีเนาะคือเขามีรูปต้นแบบด้วยนะนี่คือเขาวาดรูปตามต้นแบบอีกทีหนึ่งอย่างนี้จริงๆก็ทำ pixel art ได้นะ พี่เห็นมีคนเอาบล็อกมาทำเป็นแบนเนี่ยโหเขาบอกว่าบล็อกที่ rare ที่สุดในเกมคือบล็อกนี้ห่วงยางเออก็กลายเป็นบล็อก rare ไปแล้วนะบล็อกห่วงยางนี้ หาไม่ได้แล้วอ่ะมีแต่คนพูดเล่นเก่าๆถึงจะมี
แกตเตอร์บวกถือกีตาร์
ก็ไปข่าวไปด้วยกัน
แล้ว แล้วขาทำไมขามันตั้งกันนะ
โหกีตาร์จริงด้วย <laughs> เออทำไมต้องเอาขามาตั้งอย่างนั้นนะหรือว่าเอาขามาลอง <laughs> ติดบล็อกกาวโอ้อันนี้คือคือตัวเขาเมื่อก่อนนะเขาบอกว่าโอมีก็แสดงว่าตัวเขาเมื่อก่อน ใช่แต่งตัวเหมือนกันเลยก่อนที่เขาจะมีหน้ากากนี้ อืมน่ารักมากๆ โอเคก็นี่เป็นบิวอลังการอันมากมายของคุณเลออนนั่นเองที่เป็นคนอินเดียเพื่อนของเวียดแชมป์เนาะก็มีหลายๆอย่างเลยแม้กระทั่งแบบกันดั้มมั่งรูปวาดที่แบบพี่เป็นครั้งแรกที่พี่เจอรูปวาดในเกมนี้นะแบบพี่ตะลึงอะตอนแรกพี่คิดว่าเราวาดได้ผ่านทางทำ pixel art นี้ใช่ไหมแต่พี่เจอแบบวาดแบบเป็นเส้นเลยอะถึงแม้ว่าจะเขาไม่ได้เขาจะไม่ได้วาดเองแต่เขาก็แบบบิวผลงานนี้ขึ้นมาเองไงมันเจ๋งดีแล้วก็ยังมีผลงานต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวโอ้โหก็จะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากก็สำหรับทุกคนที่มาดูในวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย